เปิดโปรไฟล์ พีชานนท์ หนุ่มข้างกายแพท ณปภาที่อายุห่างกันถึง สิบสี่ ปี ดีกรีนักเรียนนอกค่ะ เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่จับตามองความสัมพันธ์อย่างแพท ณปภาและแฟนปัจจุบันรุ่นน้อง พีชานนท์ ที่อายุห่างกันถึง สิบสี่ ปีแต่ไร้อุปสรรคเข้ากันได้ดีกับทั้งเจ้าตัวและน้องเรซซิ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งพีชานนท์นั้นมีชื่อจริงว่าชานนท์วงงามขำ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี จบการศึกษาจากต่างประเทศในประเทศอังกฤษทางด้านอาชีพธุรกิจส่วนตัวและมีความสามารถทางด้านการถ่ายภาพและการตัดต่อ ซึ่งพีชานนท์ได้ชื่นชอบรอยสักเป็นอย่างมากค่ะ ถือเป็นงานศิลปะซึ่งทางบ้านของเขารับทราบและเปิดกว้างในเรื่องนี้ โดยเขาได้สักที่แขนซ้ายด้วยข้อความกินใจว่า ครอบครัวต้องมาก่อนเพื่อเตือนใจตัวเอง เพราะครั้งหนึ่งเคยติดแฟนมากจนทิ้งที่บ้าน เมื่ออกหักก็ได้ครอบครัวคอยปลอบใจและเคียงข้างค่ะ